ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมและก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผม money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันสำหรับคลิปนี้ก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารในของ PayPal นะครับที่จะเปิดให้เราทำการสมัครบัญชีส่วนตัวได้แล้วนะครับในของปีหน้านะฮะ แต่ ที่เขาจะเปิดมาก็อาจจะมีเงื่อนไขตามมาด้วยนะครับเงื่อนไขนี้ก็จะมีผลกระทบครั้งใหญ่เลยสำหรับคนที่จะใช้บัญชี PayPal ในประเทศไทยนะครับหรือว่าคนไทยที่จะใช้นะครับเนาะ ก็คือหลังจากที่แล้วนะครับที่ผมได้ทำคลิปไปว่าอัปเดตข่าวสารสำหรับที่มีการเปิดบัญชี PayPal ได้ก็คือเป็นบัญชีธุรกิจนะครับแต่ครั้งนี้ในบัญชีส่วนตัวก็จะเปิดให้เราสมัครในของปีหน้าแต่ว่ามันก็จะมีข้อตกลงใหม่ๆมาเดี๋ยวเราไปอ่านข่าวกันเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างและข้อมูลหลายๆอย่างนะครับ ก็สามารถอ่านได้จากตรงนี้กันเลยนะครับก็หาดูใน Google Chrome นะฮะ เขาบอกว่า PayPal เตรียมเปิดรับผู้ใช้ใหม่ในไทยอีกครั้งพร้อมข้อตกลงใหม่ที่ผู้ใช้จะต้องอ่านนะฮะเดี๋ยวเราไปอ่านกันดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้ข่าวนี้หรือว่า ข้อมูลนี้นะครับเพิ่งมาในของวันที่ 6 เดือน 11 ปี 2564 นะครับก็เพิ่งผ่านมาได้ประมาณ 1 วันเองนะฮะก็ตามนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะข่าวที่เขาได้ทำการเอามาให้เรา ทราบข้อมูลกันนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านข่าวกันเลยนะครับเขาบอกว่า หลังจากที่ทาง PayPal ได้ระงับการลงทะเบียนครับผู้ใช้ใหม่เมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมา อันนี้ก็น่าจะประมาณ 1 ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับเนาะก็คือปิดได้ประมาณ 1 ปีแล้วนะครับแล้วต่อไปนะครับเขาบอกว่า และจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งในปีหน้าล่าสุดทาง PayPal ได้ออกประกาศข้อตกลงใหม่ที่กระทบถึงผู้ใช้งานเก่าและต้องยืนยันตัวตนนะครับ ภายในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับ ตรงนี้นะครับ ปี 2565 นะครับก่อนที่บัญชีของเราจะโดนระงับการใช้งานซึ่งนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ผู้ใช้งานจะต้องทราบนะครับก็เราประมาณนี้นะ ก็คือเราต้องทำการยืนยันตัวตนถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับสำหรับทุกคนที่มีบัญชี PayPal อยู่แล้วณปัจจุบันนี้นะครับ จะต้อง ยืนยันตัวตนด้วยนะครับถ้าไม่ยืนยันตัวตนบัญชีจะถูกระงับหรือว่าจะถูกแบนไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับจะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาอ่านต่อกันเลยนะครับ และครับบอกว่าสำหรับบัญชี PayPal ในประเทศไทยทั้งแบบธุรกิจและแบบส่วนตัวนะครับ ที่เปิดก่อนในของวันที่ 7 มีนาคมปี 2564 นะครับจะต้องยอมรับข้อตกลงใหม่และยืนยันตัวตนภายในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ปี 2565 ก่อนที่บัญชีจะโดนระงับการใช้งานครับโดยที่บัญชีแบบธุรกิจจะต้องยืนยันตัวตน ด้วย KYB เพิ่มนะฮะเติมนะครับ เราประมาณนี้และต่อไปนะครับเขาบอกว่าและต่อไปนี้คือรายละเอียดข้อตกลงใหม่ที่ผู้ใช้งานจะต้องทราบ ก็ประมาณนี้นะครับเขาบอกว่า เราก็ยืนยันตัวตนนะครับแบบธุรกิจ ก็ยืนยันตัวตนแบบส่วนตัวก็ต้องยืนยันตัวตนนะครับ แบบส่วนตัวก็คือใครที่สมัครก่อนในของปี 2564 ก็คือก่อนวันที่ 7 มีนาคมก็ต้องยืนยันตัวตนเช่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปอ่านข่าวในการ พักเงินและการถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของ PayPal นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือ เราจะถอนเงินจาก PayPal เข้าธนาคารเดี๋ยวเรามาอ่านกันว่ามันมีข้อตกลงอะไรมาใหม่หรือไม่นะครับไปอ่านกันดูนะครับ ซึ่งอันนี้ ก็อาจจะไม่แน่นอนเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ต้องรอปีหน้าก่อนนะครับว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงแล้วมีอะไรแตกต่างกันหรือว่ายังใช้งานกันได้อยู่ไหมต้องรอว่าเขา เปิดให้เราสมัครในของบัญชีส่วนตัวก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาอ่านข้อแรกกันก่อนเลยนะครับ นี่เขาบอกว่าข้อตกลงใหม่ของทาง PayPal ระบุไว้ว่าบัญชีที่สามารถพักเงินไว้ใน บัญชี หรือสามารถทำการถอนเงินไปยังธนาคารต่างๆได้นั้นจะต้องเป็นบัญชีธุรกิจและผ่านการยืนยันตัวตนในของ KYB เท่านั้น ไม่สามารถใช้บริการถอนเงินเข้าธนาคารในสหรัฐอเมริกา ได้นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งอันนี้นะครับ ไม่สามารถทำการถอนเงินไปธนาคารในของสหรัฐอเมริกาได้แล้วนะครับก็คือถ้าเรามีเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆที่อยู่ในอเมริกาเนาะถ้าเราจะทำการโอนเงินไปในของประเทศอเมริกาให้พี่ของเราหรือว่าน้องๆของเราที่อยู่ในอเมริกาก็คือจะไม่สามารถโอนเงินผ่านในของ PayPal ได้นะครับ ก็เราประมาณนี้ให้ทุกคนมาอ่านเอาเองแล้วทำความเข้าใจเอาเองนะครับ ก็อันนี้คือเราจะต้องยืนยันตัวตนด้วยนะครับนะ ก็มีประมาณนี้นะครับ และการพักเงินไว้ในบัญชีหรือว่าการถอนเงินนะครับไปยังธนาคารต่างๆก็เรียกว่าจะไม่สามารถทำการ เก็บเงินหรือว่าถอนเงินไปยังธนาคารอื่นๆได้แล้วนะครับก็ต้องรอในของปีหน้าดูว่ามันหรือว่าเป็นอย่างที่เขาได้ทำการแจ้งเอาไว้หรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นภาษีมูลค่านะครับอันนี้ก็คือจะเป็นภาษีที่ประเทศไทยของเรา เก็บนะฮะจาก PayPal นะครับที่เราจะต้องเสียไปด้วยนะครับการฝากเงินการถอนเงินต่างๆก็คือการที่จะมีการเสียภาษีนี้ครับบอกว่าจะมีการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% นะฮะตามกำหนดของประเทศไทยจากค่าธรรมเนียม PayPal ทั้งหมดโดยเจ้าของบัญชีจะได้รับใบแจ้งภาษีรายวันที่ระบุจำนวนภาษีตามที่เก็บ อันนี้สำหรับคนไทยนะครับ สำหรับคนไทยที่ใช้บัญชี PayPal ก็จะต้องเสียภาษีด้วย 7% พูดตรงๆนะฮะ คือปีนี้รู้สึกว่าภาษี มันเยอะมากนะฮะที่จะต้องเสียภาษีนะครับรู้สึกว่ามันจะเพิ่มตามเรื่อยๆแล้วในของประเทศไทยที่คนไทยจะต้องเสียภาษีก็คือเสีย เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาอ่านข้อต่อไปนะครับก็คือบริการการชำระเงินนะฮะ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นปัญหาหลักเลยนะปัญหาหลักเลยที่เราจะต้อง ทำความเข้าใจกับมันนะฮะ เนาะ อ่ะส่วนข้อ1นะฮะเรามาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ เขาบอกว่าบัญชีธุรกิจและบัญชีส่วนตัวจะไม่สามารถทำการส่งหรือว่ารับการชำระเงินระหว่างประเทศ หรือเพื่อนหรือครอบครัวนะครับได้นะครับ ก็เรียกว่าอันนี้นะครับเราจะไม่สามารถทำการโอนเงิน ให้เพื่อนๆของเราได้แล้วนะครับ ในประเทศไทยก็เช่นกันหรือว่าในต่างประเทศก็เช่นกันไม่สามารถโอนได้แล้วนะครับ โอนเงินให้เพื่อนหรือว่าครอบครัวของเรานะครับหรือเป็นช่องทางในการชำระเงินต่างๆไม่สามารถทำการได้แล้วนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในของบัญชีธุรกิจนะครับ บัญชีธุรกิจจะไม่สามารถทำการส่งหรือว่ารับการชำระเงินผ่าน
Payout
นะครับและการชำระเงินหลายๆคนได้อีกต่อไปอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าผมยังไม่เคยใช้เมนูนี้นะครับก็น่าจะเป็นการชำระเงิน หรือว่าทำด้านธุรกิจเนาะอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะถ้าผิดพลาดตรงไหนยังไงต้องขออภัยด้วย อันนี้น่าจะเป็นการจ่ายเงินให้หลายๆคนนะครับ หรือว่าเรามีกิจการต่างๆเนาะที่เราจะต้องจ่ายเงินซึ่งเราจะต้องจ่ายเงินให้หลายๆคนเราก็ต้องจ่ายแต่ว่าอันนี้เขาคือจะไม่สามารถทำการจ่ายเงินให้เขาได้แล้วประมาณนี้นะครับถ้าผิดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ การชำระเงินในประเทศระหว่างบัญชี PayPal ประเทศไทยจะต้องเป็นสกุลเงินบาทไทยเท่านั้น ส่วนการชำระเงินเชิงพาณิชย์ระหว่างประเทศยังคงเป็นสกุลเงินต่างๆได้เช่นเดิมนะครับ ก็ผมคิดว่าอันนี้นะครับเขาบอกว่าการที่เราจะต้องจ่ายเงินนะฮะในของทาง PayPal เราก็คงจะต้องจ่ายเป็น เงินบาท ของประเทศไทยเท่านั้น ส่วนการชำระเงินเชิงพาณิชย์ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการ ชำระเงินในของทางบริษัทต่างๆเนาะก็ยังเป็นสกุลเงินต่างๆก็คือยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับอย่างเช่นว่าสกุลเงินดอลลาร์ ยูโรอะไรประมาณนี้ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ และต่อไปนะครับก็จะเป็นในของการชำระเงินนะครับ ผ่าน PayPal จากบัตรเดบิตที่ออกโดยธนาคารประเทศไทยจะไม่สามารถใช้เพื่อการชำระเงินภายในประเทศไทย ทั้งนี้จะไม่มีข้อบังคับใหม่เกี่ยวกับการชำระเงินผ่าน PayPal ด้วยบัตร เดบิตนะครับเครดิต โอเคนะเครดิตนะครับ ก็คิดว่าอันนี้นะครับ อันนี้นะครับบัตรเดบิตก็คือจะไม่สามารถทำการชำระเงินได้นะอันนี้นะครับบัตรเดบิตนะฮะอันนี้นะ จะไม่สามารถชำระเงินในประเทศไทยได้นะครับแต่ว่าในส่วนของบัตรเครดิตนะครับ บัตรเครดิตตรงนี้นะครับเขาบอกว่าสามารถใช้งานหรือว่าใช้การชำระเงินต่างๆในประเทศไทยก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับอันนี้นะเท่าที่ผมตีความมานะครับถ้าผิดตรงไหนยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับข้อมูลที่ PayPal จะออกมาและเงื่อนไขมาใหม่ในของปีหน้านะครับเนาะ และเรามาทำการดูข้อสรุปของเขาที่เขาสรุปมาให้เรานะครับว่ามันเป็นกันยังไงบ้างนะครับ ซึ่งมันอาจจะขัดแย้งนิดๆหน่อยๆข้างบนนะฮะ ข้อสรุปก็คือ ก่อนวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 2565 ผู้ใช้งานจะต้องยอมรับข้อตกลงใหม่และยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยไม่งั้นบัญชีจะถูกระงับการใช้งาน อันนี้ สำหรับเพื่อนๆและพี่ๆหลายๆท่านที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนในของ KYB นะครับ ก่อนวันที่ 18 กุมภาพันธ์ปีหน้า 2565 นะอันนี้เราจะต้องยืนยันตัวตนนะครับถ้าไม่ยืนยันตัวตนก็คือจะถูกระงับการใช้งานไม่สามารถใช้งานได้เงินที่อยู่ในของบัญชี นะครับก็เดี๋ยวเขาจะโอนมาให้เราโดยอัตโนมัติประมาณนั้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาอ่านต่อไปกันเลยนะครับ บัญชีส่วนตัวจะไม่สามารถพักเงินไว้ใน บัญชีหรือว่าถอนเงินได้อีกต่อไป ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นอันที่เรียกว่าสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ทำการหาเงินฟรีจากแอปพลิเคชันจากเว็บไซต์ต่างๆที่ทำการถอนเงินหรือว่ารับเงินผ่านในของ PayPal อันนี้จะไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับในของบัญชีส่วนตัวนะครับจะไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปแล้วนะครับในของปีหน้า ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ปี 2565 ขึ้นไปนะครับอันนี้ในของทาง PayPal ได้แจ้งมานะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเรียกว่าเป็นผลกระทบครั้งใหญ่เลยนะครับเนาะก็ให้ทุกคน เตรียมเอาไว้เลยนะครับสำหรับใครที่หาเงินในช่องทางต่างๆหาเงินฟรีเข้า PayPal ก็ เตรียมตัวเอาไว้เลยนะครับ และต่อไปนะครับ เขาบอกว่า ซึ่งจุดนี้ ผู้ใช้งาน ที่เป็นอิสระอาชีพอิสระนะครับ ไม่ได้จดทะเบียน พาณิชย์ก็ จะโดนผลกระทบครั้งใหญ่การพักเงินหรือว่าการถอนเงินจะเปลี่ยน ไปใช้กับบัญชีธุรกิจเท่านั้น เขาบอกว่าบัญชีส่วนตัวนะฮะ จะไม่สามารถทำการรับเงินถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารได้อีกแล้วเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นบัญชีธุรกิจเท่านั้นที่จะสามารถใช้งานได้นะครับ ก็คือบัญชีธุรกิจเท่านั้นที่จะสามารถใช้งานได้ก็คือใช้ในการรับเงินถอนเงินโอนเงินต่างๆนะครับต้องเป็นบัญชีธุรกิจเท่านั้นแต่ว่านะครับแต่นะครับ บัญชีธุรกิจนี้จะต้องเป็นคนที่มีบัญชีหรือว่าจะต้องมีบริษัทเท่านั้นนะครับ บริษัทที่มี การจดทะเบียนหรือว่าการจดอะไรประมาณนี้นะครับจากรัฐบาลนะครับแล้วก็เอาใบนั้นไปกรอกข้อมูลใส่ในของ PayPal และถึงจะสามารถใช้งานได้หรือจะสามารถทำการรับเงินโอนเงินต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าปัญหาใหญ่เลยนะครับแต่สำหรับใครที่สมัครในของบัญชีธุรกิจได้แต่ว่าไม่มีใบยืนยันว่าเรามีบริษัท ยืนยันตัวตนในของบริษัทนะครับว่าอยู่ตำแหน่งไหนและ การ มีเลขอะไรต่างๆเนาะอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าบริษัทมันมีอะไรบ้างนะครับก็ถ้าเราไม่มีเอกสารพวกนี้ เราจะเปิดบัญชีธุรกิจได้แต่ว่าก็ไม่สามารถทำการ ใช้บริการได้ในการรับเงินการถอนเงินต่างๆได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาส่วนใหญ่เลยที่ คน มีบัญชีส่วนตัวจะใช้งานไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับจะไม่สามารถใช้งานได้ในของบัญชีธุรกิจสำหรับคนที่ไม่มีธุรกิจอย่างเช่นผมนะฮะก็เรียกว่า ช่องทางในการหาเงินฟรีจาก PayPal นี้ก็จะหมดไปนะฮะเนาะก็ถือว่าเป็นปัญหาครั้งใหญ่เลยนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ มาดูกันว่ามันมีอะไรอีกไหมมันมีอะไรอีกหรือเปล่านะครับ สำหรับใครที่ใช้งานบัญชีส่วนตัวนะครับและมีเงิน คงเหลืออยู่ในบัญชีก็สามารถใช้จ่ายหรือว่าถอนเงิน เข้าบัญชีธนาคารได้ก่อนวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 2565 ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเรา เลยกำหนดเงินที่เหลือ จะถูกโอนไปยังบัญชีธนาคารโดยอัตโนมัติ ประมาณนี้อันนี้เขาบอกว่า ถ้าเรามีเงินในบัญชีส่วนตัวอยู่นะครับ อย่างเช่นว่าผมมีเงินบัญชีส่วนตัวสักประมาณ500 บาทใช่ไหมผมจะต้องถอนเข้าในธนาคาร ก่อนวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 2565 ไม่อย่างนั้น เขาจะโอนเงินมาให้เราโดยอัตโนมัติโดยที่เราทำการผูกบัญชีธนาคารของเราเอาไว้ในของ PayPal แล้วสำหรับใครที่ไม่มีการผูกบัญชีธนาคารเอาไว้ PayPal ก็เรียกว่าจะ ไม่สามารถได้รับเงินอันนั้นแต่ถ้าเราทำการผูกเอาไว้อยู่แล้วเดี๋ยวเขาจะโอนเงินมาให้เราโดยอัตโนมัติ นะฮะก็เราประมาณนี้นะครับและบัญชีของเราก็จะทำการดูถูกระงับการใช้งาน นะครับก็น่าจะประมาณนั้นนะหรือว่า เราได้ทำการยืนยันตัวตนในของ KYB แล้วแต่ว่าไม่สามารถทำการ เก็บเงินนะครับเอาไว้ในบัญชีส่วนตัวได้นะครับเนื่องจากว่าบัญชีส่วนตัวมันไม่สามารถทำการเก็บเงินรับเงินต่างๆได้แล้วนะครับส่วนในการรับเงินหรือว่าเก็บเงินต่างๆเนาะเก็บเงินต่างๆก็จะเป็นบัญชีธุรกิจเท่านั้นแล้วนะครับก็เราประมาณนี้ ส่วนในของการยืนยันตัวตนในของ KYB ก็จะต้องยืนยันตัวตนตรงนี้นะครับนี่ไหมทุกคนเห็นปะ นี่ครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับการยืนยันตัวตนและการลงทะเบียน KYB คือกดตรงนี้นะครับ ถ้าให้พูดตรงๆเลยนะครับ การมีบัญชีนะครับ ธุรกิจ PayPal ก็ถือว่าดีแต่ว่าเราไม่มี บริษัทไม่สามารถทำการเปิดหรือว่าใช้งานได้ตามปกตินะครับ แต่บัญชี PayPal ส่วนตัวอันนี้นะครับถือว่า สำหรับผมนะ ถึงแม้เขาจะเปิดมาให้เราสมัครแต่ว่าไม่สามารถทำการ เก็บเงินรับเงิน ถอนเงินต่างๆได้อันนี้ก็เหมือนไม่มีประโยชน์อะไรเลย อันนี้สำหรับผมนะฮะ ก็เหมือนว่ามันจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ และเป็นปัญหาใหญ่ด้วยสำหรับ เพื่อนๆและพี่ๆหลายๆท่านที่ทำการหาเงินเข้าในของบัญชี PayPal ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะฮะ ส่วนอันนี้ก็ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะเดี๋ยวต้องรอในของ ทาง PayPal นะครับ ในของปีหน้าว่ามันจะเป็นยังไงกันต่อนะครับต้องรอดูกันก่อนอันนี้ก็ยังไม่ฟันธงเท่าไหร่ต้องรอในของปีหน้าวันที่18กุมภาพันธ์ปี2565ก่อนว่า มันเปลี่ยนแปลงตามนี้จริงไหมถ้าเปลี่ยนแปลงตามจริงก็อาจจะไม่สามารถทำการ หาเงินฟรีจากช่องทางอื่นมาในของ PayPal ได้แล้วก็คงจะต้องเป็นการหาเงินฟรีในของคริปโตและTrue Money เท่านั้นแล้วนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ เนาะ ก็สำหรับใครที่มีบัญชี PayPal อยู่แล้วก็แนะนำให้ทำการถอนเงินเข้าธนาคารเลยนะครับถ้าถอนไม่ได้ก็ให้เราทำการผูกบัญชีธนาคารของเราเอาไว้เลยและเดี๋ยวเขาจะถอนมาให้เราโดยอัตโนมัติเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะเปิดให้เราทำการสมัครบัญชี PayPal ส่วนตัวปีหน้า <laughs> ผมว่าเปิดไปก็ไม่มีประโยชน์นะฮะเพราะว่ามันใช้งานไม่ได้จริงแต่ว่าใครที่จะใช้งานก็ต้องรอดูก่อนนะว่าปีหน้ามันมี อะไร อีกไหมว่าต้องรอดูกันก่อนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าในปีหน้ามันจะสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมหรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆด้วยอันนี้ต้องรอดูไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข้อมูลใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการยืนยันตัวตนในของ KYB อันนี้ ก็ให้ทุกคนไปดูเอาเองได้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไปนะครับเนาะเดี๋ยวว่ายังไงถ้าผมสะดวกเดี๋ยวผมค่อยทำในของการ ลงทะเบียน KYB ให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มา อัปเดตข้อมูลข่าวสารในของ PayPal นะครับที่จะให้เราเปิดบัญชีส่วนตัวได้ในของปีหน้าก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับใครที่อยากมาอ่านและมาทำความเข้าใจก็มาอ่านได้นะครับ มาค้นหาดูเอาเองได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยกดไลค์และกดติดตามรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money PS ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอในการคลิปหน้าครับ